เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
Case study วันนี้ก็เป็นเคสที่ หนึ่งพันสิบสาม หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม ผมมีอดีตที่ผิดพลาดที่ทำให้แม่ต้องปาดน้ำตา
นะ
แต่ว่าเมื่อผมอยากทำความดีเพื่อแม่สักครั้งหนึ่ง จึงตัดสินใจมาบวชภาคฤดูร้อนเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ หลังจากลาสิกขาแล้วผมจึงหักดิบอบายมุข แล้วก็หักมุมชีวิตด้วยการสละปริญญาตรีทางโลก
อืม
และหน้าที่การงานที่กำลังก้าวหน้าไว้ข้างหลัง แล้วก้าวไปข้างหน้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์อีกครั้งหนึ่ง
สาธุ
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันผมก็เป็นพระลูกชายครูใหญ่ได้แปดพรรษาแล้วครับ
สาธุ
ชีวิตในวัยเด็กของผมเฉียดตายก่อนวัยอันสมควรมาแล้ว ห้าหก ครั้ง เช่นครั้งหนึ่งเมื่อผมอายุ สิบสอง ปี วันนั้นผมได้ไปเล่นน้ำที่สระใกล้บ้าน เป็นสระที่เกิดขึ้นจากการขุดหน้าดินเอาไปขาย มีความลึก ถึงหกเมตร
อืม
ผมยืนริมสระแล้วก็โดดลงไปในน้ำ แล้วก็ว่าเท้าทั้งสองข้างดิ่งลงไปเลย จนถึงก้นสระ นี่เท้าทั้งสองดิ่งลงไป
ครับ
ติดแน่นกระดิ่งโคลนเหนียวเหนียว ดิ้นยังไงมันก็ยังไม่หลุด อยู่ในระดับ นี่หกเมตร น้ำลึก เฮือกสุดท้าย ผมสปริงตัวอย่างสุดแรงตายไหม
ไม่ตาย
จนหลุดจากโคลนได้รอดตายยังวุดวิด อีกครั้งหนึ่งตอนอายุสิบห้าปีผมขับรถมอเตอร์ไซค์ซิ่ง
อืม
ในวัยคะนอง ตอนนั้นรถกระบะที่ขับตามมาข้างหลังพุ่งชนมาที่รถมอเตอร์ไซค์ที่ผมขับอยู่
อืม
ผมและรถมอเตอร์ไซค์กระเด็นไปคนละทิศละทาง แล้วก็มีรถกระบะอีกคันขับรถพุ่งตรงมายังผมที่นั่งกลางถนน
เออ
ตอนใดนั้นรถยนต์ก็เบรกดังเอียดกลางถนน
ครับ
จอดนิ่งห่างจากผม แค่สองเมตรเท่านั้นตายไหม
ไม่ตาย
แม้มรณะภัยจะปรากฏอยู่ต่อหน้าก็หาทำให้ผมรู้จักใช้ชีวิตให้คุ้มค่าไม่
นะ
ต่อมาเมื่อผมอายุสิบหกปี ขณะที่กำลังเรียนเทคนิคปวช ตอนนั้นผมไม่รู้จักเลยว่าเพื่อนที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์นั้นหน้าตาเป็นอย่างไร เพราะผมคบคนพาลเป็นมิตรชอบเที่ยวกลางคืน
เออ
ชอบดื่มสุรา
โอ้
แต่ว่าไม่มีนารีนะครับ
นี่
จนผมติดใจ
อืม
นี่ถ้าหากว่าย้อนเวลาได้เนี่ย ผมอยากจะกลับหลังหันแล้วก็ไปบอกพี่ๆและเพื่อนๆทุกคนน่ะที่มาชวนผมให้ดื่มน้ำเย็น บ่อยครั้งที่แม่ต้องร้องไห้เพราะผม แต่ความรักของแม่นี่แหละครับที่จะที่เปลี่ยนชีวิตของผมได้
อืม
เริ่มมีว่าผมไปงานวันเกิดเพื่อน เราฉลองวันเกิดกันที่ร้านอาหารแล้วก็ดื่มสุราอย่างสนุกสนานประมาณสิบกว่าคน
อืม
ตั้งแต่สองทุ่มจนถึงตีสอง
โอ้
เพื่อนๆต่างเมาไม้กันทั่วหน้า รวมทั้งตัวผมที่เมาแล้ว ออกครั้งแล้วครั้งเล่า
อืม
จนไม่มีแรง เพื่อนๆยังช่วยกันหิ้วปีกที่บินไม่ได้ของผม ไปนอนที่บ้านเพื่อน
เออ
เมื่อส่างเมาแล้วผมกลับถึงบ้านเวลาเช้า เมื่อถึงบ้านหน้าตาแม่อิดโรยมาก
อืม
เราก็ไม่ได้นอนตลอดคืน
ครับ
แม่พูดกับผมว่า ลูกแม่น่ะเป็นห่วงลูกมากนะ จนแม่น่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนตลอดทั้งคืน
อืม
ทีหลังกลับมานอนบ้านเรานะลูกนะ
อืม
หืม
โอ้โห
ตอนนั้นผมรู้สึกแปลบขึ้นมาในหัวใจ พร้อมกับคิดในใจว่า วันนี้ ผมทำให้แม่เสียใจ
อืม
แต่สักวันหนึ่ง ผมจะทำให้แม่ดีใจ จะทำไงให้แม่ดีใจเนี่ยวันแห่งความรักวันพรุ่งนี้เนี่ย ไปแสดงความรักแม่ซะก่อนที่ไม่มีแม่จะให้กอด พอผมมาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ผมก็ยังทำตัวเหลวไหลเช่นเดิม แต่ละวันหนึ่งผมได้เห็นป้ายโฆษณาที่เขียนว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชาย นี่แหละใช่เลยโยเยโบ
เยโบ
เยโบ
ใช่เลยอืม
สิ่งดีๆที่ผมจะมอบให้แม่ ผมตัดสินใจบวชธรรมทายาททันที
สาธุ
ในปีสองห้าสี่ศูนย์ การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้ผมพบความสุขที่แท้จริง ผมเข้าใจว่าการมีเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร มีค่ายิ่งกว่าแก้วแหวนเงินทอง หลังจากลาสิกขาแล้ว ผมเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นคนดีด้วยความสมัครใจ โอ้ มาเป็นอาสาสมัครที่วัดแล้วก็ตัดสินใจบวชอีกครั้งหนึ่ง
สาธุ
ในปีสองห้าสี่สองซึ่งบวชอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ เพราะชีวิตสมณะคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ ที่ผมจะมอบให้แม่ผู้ทำให้ชีวิตผมได้มีทุกวันนี้ ผมตั้งใจที่จะบวชอยู่สร้างบารมีกับคุณครูแม่ใหญ่ตลอดไปครับ
สา
อืม
ธุ
ชื่นใจ เมื่อพรรษาที่หก ตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผมป่วยเป็นโรคมะเร็งในช่องท้อง หมอบอกเป็นมะเร็ง ระยะที่สอง
อืม
เป็นระยะที่มะเร็งกำลังก่อตัว
อืม
ถ้าดูแลสุขภาพดีจะมีโอกาสหายขาดได้ แล้วหมอยังบอกว่าก้อนเนื้อร้ายขยายตัวอย่างรวดเร็ว หมอผ่าตัดทันที แล้วก็รักษาด้วยวิธีฉายแสง ร่างกายอ่อนแอลงมาก โอ้จากเดิมน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลเหลือเพียง สี่สิบ กว่ากิโลเท่านั้น
อืม
ต่อมาเมื่อผมมีโอกาสขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สุขสันโดษ ได้ฝันถึงครูไม่ใหญ่เดินมาหาพร้อมกับนำเทียนที่มีดวงสว่าง มาปักทับกับเทียนของผมที่มีแสงริบหรี่ใกล้ดับ
อืม
วันรุ่งขึ้นอาการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นอย่างประหลาด ต่อมาเมื่อปี สองห้าสี่เก้า หมอตรวจและพบว่า และบอกว่า ผมหายขาดจากโรคมะเร็งร้ายได้อย่างรวดเร็วมากๆนี่ทั้งๆทีุ่ผมเป็นโรคนี้ได้เพียงแค่ปีเศษเท่านั้น
สาธ โอ้
หายเลยนะลูกนะ
ครับ
หายขาดไปเลย
สาธุ
อืม ไม่ต้องกลัวมะเร็งเฮงนังนี่
<laughs>
เมื่อยี่สิบกว่าปีนี่มีอยู่คนโอ้โหหน้าดำมาเลย
ครับ
ครูใหญ่ก็นั่งอยู่ที่ ศาลาดุสิต ก็หน้าดำมา เป็นไรบอกหมอก็พิพากษาบอกอีกหกเดือนจะตายด้วยโรคมะเร็ง บอกอ๋อไม่เป็นไร ยังไงมันก็ตายกันทุกคนช้าหรือเร็วเอางี้ไปนั่งหลับตาหาพระในตัวเถอะ
อืม
ถ้าหาพระในตัวเจอได้เมื่อไหร่แล้วก็ เดี๋ยวจะขยายเวลาออกไป
อืม
ก็กลับไปนั่งนะ
นะ
เออ อาทิตย์ถัดมาหรือสองอาทิตย์จำไม่ได้แล้วมันตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วนะ หน้าดำหายไป
อ่า
ที่ว่าหน้าดำเหมือนก้นหม้อเหมือนจริงๆเลย
เออ
วันนั้นหายไปเลยแก้ม แดง นี่ยังกับคนละคนกันเลย
เออ
อยู่กันทั้งบัดนี้ยี่สิบกว่าปียังไม่ตายเลย
เออ
กลับไปหาหมอใหม่หมอถามทำไมไม่ตายทำไมไม่ตาย
อ้าว <laughs> ทำไมไม่ตาย
โยมแม่ได้เคยร่วมลงทุนทำนากุ้ง
อืม
กับหมู่ญาติในช่วงแรกๆ กุ้งที่เลี้ยงเอาไว้กับตัว <laughs> อ้วนพี แต่เลี้ยงกุ้งเราไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
แต่นี่ให้กุ้งเลี้ยงนะ
กล่าว
กุ้งเลี้ยงตอนแรกเลี้ยงกุ้งเอาไว้เอาตัวอ้วนพีทำให้ราคาดีจนสามารถขายกุ้งได้แบบยกบ่อเลยครับ
อืม
เงินทองก็ไหลมาเป็นกอบเป็นกำ แต่ช่วงหลังๆกุ้งที่เลี้ยงไว้กับสามัคคีกัน ตายหมู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสมานฉันท์กันตายหมู่
อืม
จนกระทั่งตายเรียบ
เรียบร้อย
ยกบ่อเลยทำให้เลิกกิจการและก็ขาดทุนอย่างยับเยิน
เออ
พร้อมกับหนี้สินอีกมากมายกลายเป็นอดีต <laughs> ถูกต้องจะไร้กลีบกุหลาบมาโปรยบนเส้นทางชีวิตอีกต่อไป
คนเคยรวย
แม้ร่องรอยของหนามกุหลาบก็ไม่ได้เห็น เรียกว่ายกไปทั้งต้นเลย เพราะอะไรจะขนาดนั้นนอกจากนี้ธรรมชาติก็ยังซ้ำเติมเพราะในช่วงหน้าฝนตลอด เจ็ดแปด เดือน เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา ที่บ้านเกิดของผมคือที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เออ
มักเกิดอุทกภัยจากพายุฝนตกที่กระหน่ำลงมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน
อืม
ทำให้น้ำท่วมบ้านของผมอยู่เป็นประจำ มันเป็นเรือนแพไปเลย
ครับ
บางปีน้ำในบ้านก็ท่วมสูงระดับหัวเข่าแต่บางปีน้ำก็ท่วมสูงระดับเอว
อืม
ส่วนปีที่แล้วนี้ ปีสองห้าสี่เก้า
ครับ
ระดับน้ำสูงจน
วบมิดหัวเลย
เกือบมิดชั้นล่างของบ้าน
อืม
แต่เมื่อได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิธรรมกายโดยพระราชภาวนาสุด
อืม
ซึ่งชาวจันทบุรีทุกคนต่างซาบซึ้ง และขอกราบขอบพระคุณครูผู้ใหญ่ ที่ไม่ทอดทิ้ง ในยามทุกข์ยากเช่นนี้
สาธุ
อ๋อ เราเนี่ยมันเป็น คู่ทุกข์คู่ยากกัน แต่ต่อไปเราจะเป็นคู่สุขคู่สบาย
สาธ
เอ อ
ุ
อันนี้ตอนนี้เราก็เป็นคู่ทุกข์คู่ยาก บักดาลิงเนี่ยวันแห่งความรักเนี่ย
ครับ
เราก็เป็นคู่ทุกข์คู่ยากมานานแล้วนะ ต่อไปเราจะเป็นคู่สุขคู่สบาย
อืม
นี่ถ้าเราหากว่าเรามาทำเสาค้ำฟ้า ลงได้เหมือนกันนะ โยมพ่อเป็นตำรวจป่าไม้ แต่ว่าไปแล้วต้นไม้มันก็อยู่เฉยๆนะ
ครับ
แต่ทำไมทำไมจะมีฆาตกรต้นไม้อย่างเลือดเย็น ต้นไม้นั้นไม่ได้ไปทำอะไรมันอยู่เฉยๆ
ครับ
แต่มีฆาตกรนี่มา
เออ
มาทำฆาตกรรมต้นไม้อย่างเลือดเย็น โค่นแล้วโค่นเล่าเฝ้าจะโค่น
อืม
โยมพ่อจึงกลายเป็นตำรวจผู้พิทักษ์ป่าไม้
อืม
ที่ขยันขันแข็ง รับผิดชอบสูงเป็นรปภของต้นไม้
ครับ
ท่านเป็นที่รักของเพื่อนพ้องแต่ด้วยความที่ท่านยังหนุ่มและทำงานไกลครอบครัว ทำให้โยมพ่อทำผิดศีลแทบทุกข้อโดยเฉพาะศีลข้อห้า ต่อมาเมื่อโยมพ่ออายุมากขึ้นก็เลิกเหล้าเด็ดขาด เพราะท่านมีโรคประจำตัว คือโรคเกาต์โรคหัวใจโต
เออ
ผมก็ไปเยี่ยมท่านบ่อยๆซึ่งท่านมักจะถวายปัจจัยมาร่วมบุญกับครูไม่ใหญ่ทุกครั้ง
สาธุ
กระทั่งท่านมีอาการปวดท้องรุนแรงอยู่หลายวัน โยมแม่เห็นผิดสังเกตจึงรีบพาส่งโรงพยาบาลคุณหมอบอกไส้ติ่งแตกต้องรีบผ่าตัดด่วน หลังจากผ่าตัดแล้วอาการของโยมพ่อก็ทรุดหนักแล้วก็เสียชีวิตเมื่ออายุได้เจ็ดสิบสามปี หลังจากโยมพ่อเสียชีวิตได้สามวันตอนนั้นเป็นเวลาสองสามทุ่ม ผมและพระเพื่อนอีกสามรูปกำลังเตรียมงานอยู่บนเมรุ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัดในเวลากลางคืน สุนัขหลายๆตัวแถวนั้น หอนอย่างโหยหวน ตอนนั้นพวกผมซึ่งเป็นพระภิกษุสามรูป ก็มีอาการไปตามๆกัน เด็ดแต่มองตากันปริบๆแล้วก็รีบผูกผ้าตกแต่งเมรุ จัดดอกไม้ต่อไปจนเสร็จอย่างรวดเร็ว โยมตาเป็นชาวจีนสู้ชีวิตขยันขันแข็ง แต่ไม่รวย ทั้งๆที่ท่านทำงานหนักก็เอาเบาก็สู้มาตลอด นี่หลายสมองหลายมือ แต่ยังไม่รวย แต่โยมตาก็อยู่อย่างมีความสุขกับครอบครัวและลูกหลานตามประเพณีชาวจีนทั่วๆไป ท่านเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในท้องในวัยหกสิบสามปี สำหรับโยมยายเป็นคนใจบุญไม่เคยปฏิเสธการทำบุญ วัดไหนทำบุญอะไรโยมยายทำทุกบุญทำบุญทั้งปัจจัยไทยธรรม รวมทั้งช่วยเหลืองานต่างๆในวัด ทั้งนี้ท่านยังสอนลูกๆหลานๆให้เป็นคนดีให้มันทำบุญทำทาน แม้ตัวท่านจะมีเงินมีทองไม่มากแต่ท่านก็ทำบุญอย่างเต็มที่และเต็มกำลังเสมอ ท่านเสียชีวิตด้วยโรคกระเพาะอาหารเมื่ออายุได้แปดสิบสามปี เพื่อนสหธรรมิกสองรูปแม้ว่าจะเกิดคนละครอบครัว แต่ทั้งสองรูปต่างปรารถนาจะเกิดเป็นพี่น้องกันในภพชาติต่อไป เออแปลกดีเวลาได้ปัจจัยมาท่านก็จะแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ให้ซึ่งกันและกัน และไม่ว่าครูไม่ใหญ่บอกบุญอะไรก็ตามทั้งสองก็จะชวนกันแก้ผังจน
นี่
ในการตั้งกองบุญนั้นๆเสมอ
ครับ
แล้วก็ได้สร้างความตะลึงให้กับเพื่อนสหธรรมิกหลายครั้ง ในการปิดกองสำเร็จเป็นอัศจรรย์ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นกอง เอ็ม เล็กหรือ เอ็ม ใหญ่ก็ตาม
สาธุ
โดยเฉพาะบุญกฐินสามัคคีปีนี้ได้ทำเป็นปีที่สี่แล้วครับ
สาธุ
ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ไปทำหน้าที่ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกอยู่ที่เมืองโยฮันเนสเบิร์ก
นี
ประเทศสหรัฐ
่
สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ครับ คำถามเหตุใดอาชีพทำนากุ้งของโยมแม่จึงร่ำรวยในช่วงแรก แต่ช่วงหลังกลับขาดทุน แต่ผมก็อยากจะรู้ว่ากุ้งที่ตายเองในบ่อเลี้ยงกับกุ้งที่ตายเพราะส่งขายให้เขาฆ่าเป็นอาหาร ผู้เลี้ยงกุ้งจะมีส่วนในวิบากกรรมนี้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรครับอืมก็น่าศึกษานะจ๊ะ
อืม
ผู้ที่เลี้ยงกุ้งขายจะได้รับวิบากกรรมทั้งภพนี้และภพหน้าอย่างไรบ้าง จะแก้ไขวิบากกรรมนี้จากหนักให้เป็นเบาต้องทำอย่างไรครับ วิบากกรรมใดโยมแม่ต้องประสบเหตุการณ์ทั้งน้ำท่วมบ้านหลายครั้ง ทำให้มีความลำบากในครอบครัวจะแก้ไขได้อย่างไร โยมพ่อมีกรรมใดจึงป่วยด้วยไส้ติ่งแตก โยมพ่อตายแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน ได้รับบุญจากการบวชของผมอย่างไรครับ ถ้าหากไปทุกขติภูมิทำอย่างไรจึงจะช่วยให้พ้นทุกข์ได้ หลังจากโยมพ่อเสียชีวิตได้สามวัน คืนนั้นเวลาสองสามทุ่ม มีสุนัขหอนอย่างโหยหวน โยมพ่อมาเยี่ยมผมใช่ไหมครับ ท่านมาสภาพไหน มีข้อความอะไรฝากบอกกับผมมาหรือเปล่าครับ โยมตาโยมยายตายแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนมีความเป็นอยู่อย่างไรนี่ล้วนตายหมดเลยไหมจ๊ะ
ครับ
เพื่อสาธมิกทั้งสองรูปในชาตินี้ ได้เกิดในครอบครัวที่ยากจนแต่สามารถปิดก้อนได้สำเร็จทุกครั้ง ชาติต่อไปผังจนของทั้งสองรูปถูกรื้อไปอย่างไรบ้างครับ แต่อดีตทั้งสองรูปสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร มีผลการปฏิบัติธรรมอย่างไร ได้ลงมาทั้งสองรอบไหมครับอืม แต่การตั้งความปรารถนาว่าอยากจะมาเกิดมาเป็นพี่น้องกันจะจะมีผลเสียหายอะไรหรือไม่ครับ อ๋อถ้าเป็นพี่น้องบ่มีปัญหา ถ้าเป็นอีกอย่างก็มี ถ้ามีคนเรียกพี่คนเรียกน้องพี่ น้อง มันเรียกแบบไหน ถ้าเป็นแบบพี่น้องแบบเสียงอ่อนเสียงหวานเด้ออันนั้นก็จะมีผลเสียเด้อ ถ้าเรียกกันตามปกติเสียงยังแข็งแรง เด็ดเดียวอ่ะโอเค
โอเค
ผ่าน น้อง มันพี่น้องแบบไหนนะ บุพกรรมใดแต่ผมเกือบตายหลายครั้ง เช่นเพราะจมน้ำและถูกรถชนแต่รอดตายมาหลายครั้ง วิบากกรรมใดทำให้ผมเป็นโรคมะเร็งในช่องท้อง และเหตุใดผมจึงรอดตายหายป่วยจากโรคร้ายนี้ ผมจะมีโอกาส จะมีโอกาสกลับมาเป็นโรคมะเร็งอีกไหมครับ เพราะผม ได้ทำความรู้จักกับมันแล้วไม่ต้องจะไม่ต้องศึกษาอีก และที่ฝันถึงครูไม่ใหญ่นั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไร
อืม
ผมอยากทราบว่าผู้ที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งหากปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบ่อยๆจะมีส่วนช่วยทำให้อาการทุเลาเบาบางหรือหายเป็นปกติได้เร็วขึ้นหรือไม่ครับ หรือควรจะต้องสั่งสมบุญในรูปแบบใดเป็นพิเศษครับ อ่านี่ไงบุญถวายยาคิลานเภสัชนี่ไง
ครับ
ปัจจุบันผมรับบุญอยู่ที่กองรักษาบรรยากาศคอยดูแลความเรียบร้อยในขณะที่สาธุชนกำลังปฏิบัติธรรม บุญนี้จะทำให้ผมและทีมงานได้รับอานิสงส์อย่างไร ผมและโยมแม่สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ทำหน้าที่อะไรในหมู่คณะเดี๋ยวเรามาสร้างบารมีทั้งสองรอบไหมครับอืม มีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรบ้างครับ จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า
ี
นากุ้งของโยมแม่ช่วงแรกร่ำรวยแต่ช่วงหลังขาดทุนเพราะ ทานบารมีในอดีตที่ทำในช่วงแรก แต่ไม่ได้อธิษฐานจิตล้อมกรอบเอาไว้ ไปให้มารวยด้วยสัมมาชีวะ มาส่งผลให้ร่ำรวยก่อน แต่เนื่องจากทำบุญมาไม่สม่ำเสมอ จึงทำให้ขาดทุนในภายหลังเพราะไม่มีบุญรองรับสมบัติ อีกทั้งในชาตินั้น ต่อมา ก็ได้อธิษฐานว่า อย่าได้ทำบาปใดเลย
อืม
ดังนั้นบุญปนบาปนี้ จึงได้ช่อง
เออ
ส่งผลให้เลิก
<laughs>
จากกิจการมิจฉาชีวะจ้ะ
โอ้
ถือว่าเป็นบุญ
ครับ <chuckles>
ที่ปนบาป กุ้งที่ตายเองในบ่อเลี้ยงกุ้งก็จะส่งผลให้ผู้เลี้ยงกุ้งประสบภัยด้วยโรคระบาด
อืม
เนื่องจากกุ้งตายเองเรามาเลี้ยงมันเอามาขังมันไว้อย่างนี้
ครับ
แล้วมันตายอย่างเงี้ยเราก็จะมีวิบากคือ จะเป็นโรคระบาด และผู้เลี้ยงกุ้งมีเจตนาน้อยกว่ากุ้งที่ส่งขายเขาฆ่า
อืม
เรามาเลี้ยงแล้วกุ้งมันตายเองเนี่ย
ครับ
แต่การเลี้ยงแล้วส่งไปให้เขาฆ่านั้น จะส่งผลให้อายุสั้นและมีโรคภัยไข้เจ็บจ้ะ
อืม
แต่ถ้าหากว่ากุ้งตายเองนั้นแค่เป็นโรคระบาด สามสิบโรคสามสิบบาท
ครับ <laughs>
คืออายุสั้นและมีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกัน
ครับ
ต่างแต่ว่ากุ้งตายเองนั้นมีวิบากกรรมส่งผลน้อยกว่ากุ้งที่เลี้ยงแล้วส่งขายเขาฆ่าเป็นอาหาร ผู้ที่เลี้ยงกุ้งขายจะได้รับวิบากกรรมคือ มีโรคภัยไข้เจ็บมากและอายุขัยก็จะไม่ยืนยาว ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตชาติต่อไปด้วย
อืม
ภพชาติต่อไปก็จะ เป็นโรคภัยไข้เจ็บและอายุไม่ค่อยจะยืนเท่าไหร่
ครับ
จะแก้ไขก็ให้หักดิบเลิกทำอาชีพนี้และสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบ่อยๆแล้วอุทิศบุญกุศลให้กับสัตว์เหล่านั้น อีกทั้งต้องนั่งธรรมะให้เห็นพระในตัวจ้า โยมแม่ประสบภัยน้ำท่วมบ้านหลายครั้งทำให้ครอบครัวลำบากเพราะ เคยอนุโมทนาบาปมาในอดีต เรื่องมีอยู่ว่าชาตินั้นท่านเกิดในเมืองเมืองหนึ่ง
อืม
ผู้ปกครองเมืองได้ส่งทหาร ให้ไปทำการรบเพื่อยึดอีกเมืองหนึ่ง
อืม
โดยสั่งให้ทหารไปทำลายเขื่อนกั้นน้ำจนน้ำท่วมเมืองนั้น
เออ โอ้
แล้วท่านในฐานะ อยู่ในเมืองที่ผู้ปกครองส่งไป ส่งทหารไปทำลายเขื่อนก็ยินดี
เออ
ดีใจที่ทหารของเมืองตนทำเช่นนั้นจนชนะศึก
โอ้
มาส่งผลให้เจอน้ำท่วม
โอ้
จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆและมาอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้ะ แค่พลอยยินดีแค่นั้นเอง กระแสแห่งบาปก็ไหลแป๊บ มีอายตนะดูดเข้าไปหาเลย
ครับ
ไปอยู่ในกลางกาย โยมพ่อป่วยที่ไส้ติ่งแตกเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มทั้งในอดีตและปัจจุบันมาส่งผลจ้ะ แต่แล้วก็ไปเป็น อะไรดี เป็นอะไรดีจ้ะ
กุมภัณฑ์
เป็นภูมิเทวาชั้นดีด้วยบุญที่ลูกบวชให้ จึงทำให้ท่านนึกถึงบุญได้ในช่วงท้ายจึงทำให้ปิดอบายจ้ะ พอหลังจากท่านตายใหม่ๆท่านก็มาวนเวียนอยู่กับครอบครัว สุนัขเห็น จึงพูด ภาษาของสุนัข ไม่ได้พูดภาษามนุษย์ ถ้าพูดภาษามนุษย์จะหนักกว่านี้ ถ้าพูดภาษามนุษย์เอาท่านครับท่านมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
อะไรจะเกิดขึ้น
วิ่ง
อ่าเห็นไหมจ๊ะ เพราะนั้นมันแค่เห่าหอนนี่ดีนักนะ เพราะเรื่องนี้ครูไม่อยากจะมีประสบการณ์กันนั่งอยู่หน้ากุฏิอยู่นี่แหละหน้ากุฏิยาย
ครับ อืม
โอ้ยลงจากรถ
ครับ
แท็กซี่มา
อืม
เดียนเป็นไรดิฉันเป็นไร
เออ
ไม่เคยมาวัดเนี่ย
ครับ
เอาเป็นยังไงเราก็ว่ามันก็คุยกันก่อนสิ ก็ไล่ฟังมีพระองค์หนึ่ง วัดหนึ่งมาบอก ให้ทำบุญ ปล่อยคาราบาว
เออ
ปล่อยควายเนี่ย
ครับ
ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน
อืม
ก็ไปทำบุญก็ไปทำพิธีกรรมอะไรต่างๆ เออเสร็จแล้วพอถึงวันปล่อยจริงๆ พระท่านก็ เชิญไปร่วมปล่อย พอไปถึงนี่คาราบาวนะ
อ่า
สวัสดีครับ และเอ่ยชื่อ
เออเอ้ยชื่อคนไป
เออผู้หญิง
โอ้
คุณโยมท่านนั้น
เฮ้ย
เอ่ยชื่อ
เออ
ขอบคุณครับ อือ เท่านั้นแล้วเกิดมาไม่เคยเห็นคาราบาวพูดภาษาคนได้ นี่ก็มาหา
เออ
ไม่ได้รู้จักกันหรอก
ครับ
แล้วก็มาถึงเดียนเป็นไรเดียนเป็นไร ใครจะไปรู้หรอ ต้องมาไล่ฟังก่อน อ๋อเพราะว่า
อืม
ควายพูดภาษาคน
อืม
นี่แต่สุนัข พูดภาษาคนนี่จะหนักกว่านี้ ท่านก็ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้และฝากขอบคุณอนุโมทนาที่อุทิศบุญไปให้ท่าน จึงทำให้ท่านมาอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มีโอกาสไปอบาย
ครับ
โดยเฉพาะได้รับบุญจากพระลูกชายเป็นหลักจ้ะ
อืม
โยมตาตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกด้านจ้ะ แต่ก็ฝากอนุโมทนาขอบคุณมาที่ทำบุญอุทิศไปให้ท่านทำให้ท่านมีอาหารทิพย์เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัยดีขึ้นจ้ะ โยมยายตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดาสุดสวยมีวิมานทองของชั้นยามาโอ้สวรรค์ชั้นที่สามเลย
ครับ
ได้บุญที่ทำอย่างต่อเนื่องในพระพุทธศาสนา
อืม
เห็นไหมจ๊ะสามีภรรยาไปคนละที่คนละทาง
ครับ
ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น และฝากอนุโมทนาขอบคุณที่อุทิศไปให้ท่านฝากมาบอกว่าตอนนี้ท่านมีความสุขสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงจ้ะ เพื่อนสาธมิกทั้งสองรูปชาตินี้เกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน แต่สามารถทำบุญปิดกองได้ทุกครั้ง ชาติต่อไปผังจนก็ถูกรื้อไปได้เกือบครึ่งหนึ่งแล้ว
สา
อืม
ธุ
ให้ทำบุญต่อไปอีกบ่อยๆจนกว่าผังจนจะถูกรื้อหมดจ้ะ อืม พุทธดอนที่ผ่านมาทั้งคู่เป็นพี่น้องร่วมสาบาน
อ่า
สาบานมันจะเป็นพี่น้องกัน
ครับ
แต่เกิดคนละบ้านนะ
อ๋อ
คนละครอบครัว
ครับ
คล้ายชาตินี้ แล้วก็ได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชด้วยกันทั้งคู่ ตามพระราชา มาบวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่ทั้งคู่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้กระถึงดวงธรรมใสๆของพระใสๆด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ลงมาสร้างบารมีได้ทั้งสองรอบจ้ะ
อืมสาธุ
การตั้งความปรารถนาที่จะมาเกิดเป็นพี่น้องกันในภพชาติต่อไปก็ไม่ได้มีผลเสียอะไร เราจะได้ประคับประคองกันในการสร้างบารมีให้ดียิ่งขึ้นไปจ้ะ นอกจากเกิดคนละบ้านแล้วก็น้องหญิง พี่ชายในอีกเรื่อง แต่ลูกเกือบตายหลายครั้งเช่นพระจมน้ำบ้างรถชนบ้างแต่รอดตายทุกครั้งเพราะ เคยเป็นทหารนี่ เดี๋ยวก็รบทัพจับข้าศึกมาทรมาน แบบนั้น ส่งผล แต่เป็นแค่เศษกรรมแล้วจ้ะ ทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช
ครับ
กอบกับชาตินั้นได้ทำบุญกับหมู่คณะมาและมักจะอธิษฐานจิตบ่อยๆว่าขอให้พ้นจากวิบากกรรมทรมานข้าศึกและฆ่าข้าศึกมากมาย
อืม
ดังนั้นบุญดังกล่าวจึงไปตัดรอนวิบากกรรมให้หนักเป็นเบาจ้า
อืม
จึงรอดตายได้
ครับ
เป็นโรคมะเร็งในช่องท้องแต่หายได้เพราะ วิบากกรรมปาณาติบาตที่แทงข้าศึกที่ช่องท้อง
โอ้ย
อืม แล้วก็เตะ
<laughs> ไป
เตะพา
<laughs> ปามาก
โอ้โห ไม่โหดขนาดนี้
จุก <laughs> จุก
เตะที่กล่อง
กล่องดวงใจ
โอ้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนุ่นหน้าหน่อย จนดวงใจนี่ไม่อาจจะโผล่ได้ นี่ เตะตรงกล่องเนี่ยดวงใจจนดวงใจไม่อาจโผล่ มารวม ส่งผลจะ
โอ้
หายได้เพราะ มุกหมู่กันนะ
เออ
ถ้ามันสั่งสมบุญทั้งบุญได้มากๆและติดฐานจิตบ่อยๆก็จะไม่กลับมาเป็นอีกแต่ถ้าประมาทมาได้แล้วก็
มีสิทธิ์
อืมกลับมาอีกจ้ะ
เออ
ส่วนที่ฝันถึงครูไม่ใหญ่ก็เพราะใจผูกพันและก็สร้างบุญร่วมกันมาจ้ะ
อืม
ผู้ที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็ง หากปล่อยสัตว์ปล่อยปลานั้นบ่อยๆก็จะมีส่วนช่วยให้ ผ่อนหนักเป็นเบาเบาก็จะหายจ้ะ
ครับ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าบุญในปัจจุบันอันนี้ต้องศึกษาจ้ะ
ครับ
บุญในปัจจุบันกับวิบากกรรมในอดีตที่ทำมาเนี่ย
อืม
อย่างไหนจะมีปริมาณมากกว่ากัน ถ้าหากวิบากกรรมน้อยบุญปัจจุบันมากก็หาย
ครับอืม
ถ้าวิบากกรรมเก่ามากบุญปัจจุบันน้อยมันก็ไม่หายแต่หนักเป็นเบา
โอ้ ครับ
ยืดอายุออกไปได้หน่อยหนึ่ง้
โอ
ก็ต้องสั่งสมบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลานั่งธรรมะให้เข้าถึงพระภายในหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายตายก็จะไปดี ปัจจุบันตัวลูกอยู่กองรักษาบรรยากาศคอยดูแลความเรียบร้อยในขณะสาธุชนปฏิบัติธรรมนั้น ตัวลูกและทีมงานจะได้อานิสงส์เอาโดยย่อนะจ๊ะ
ครับ
คือเมื่อบารมีเต็มเปี่ยมก็จะทำให้บุญนี้ส่งผลให้ได้เกิดในปฏิรูปประเทศที่เป็นสัปปายะ
สา สาธุ
ให้เข้าถึงธรรมได้อย่างรวดเร็ว
อืม
และจะปฏิบัติธรรมได้สะดวกตรัสรู้ได้เร็วเป็นต้นจ้ะ
สาธุ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
โยมแม่ได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะโดยเป็นกองเสบียงประเภทบางครั้งก็เต็มที่บางครั้งก็เต็มที บางครั้งก็ตามอารมณ์ไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควรดังนั้นบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกันจ้ะ ท่านก็มีผลการปฏิบัติธรรมได้กุศลนิมิตมั่นคงบ้างไม่มั่นคงบ้าง ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาสุดสวยมีวิมานทองชั้นดาวดึงส์ ได้ลงมาสร้างบารมีเพียงรอบเดียวจ้า ดังนั้นชาตินี้ต้องตั้งใจดีในการสร้างบารมีเพื่อจะได้เปลี่ยนผังใหม่กลับไปดุสิตบุรี อาจจะมีกายมนุษย์หยาบอยู่ในแก้ได้นะจ๊ะ ส่วนตัวลูกเองพุทธนอนที่ผ่านมาก็ได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชได้ออกบวชตามพระราชา บวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงองค์พระสายสว่างเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ ลงมาสร้างบารมีได้สองรอบจ้ะ
สองรอบสาธุ
ชาตินี้มาเจอกันแล้วให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและติดฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของ case study สั้นๆสำหรับคืนนี้